ก็บรรยากาศวันนี้จริงๆก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากครับ จริงๆต้องรู้สึกปลื้มใจว่าเราทำหนังสือเล่มนี้แล้วมันมันเสร็จแล้วเราได้มาเปิดตัวที่ที่งานที่เราเองก็เป็นหนึ่งในคนขับเคลื่อนนะครับเพราะคิดว่า เหมือนกับ all the dots all the dots หรือจุดต่างๆเนี่ย connect เราทำหนังสือเองคนที่ทำงานร่วมกับเราเอง งานสมาคมเองทุกอย่างแคสเปอร์คิดว่ามันมันเชื่อมกันหมด และแคสเปอร์มองไปตรงตรงที่ที่เป็นคนดูครับ มันมีเพื่อนเราตั้งแต่เพื่อนสมัยเรียน เพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน เพื่อนที่ทำโครงการด้วยกัน เป็นพี่ๆภาครัฐที่ภาคเอกชน หลายๆคนที่เราทำงานด้วยกันแล้วเขาหลายๆคนคือลางานเพื่อ เพื่อมาฟัง speech เราแล้วมาให้กำลังใจเราเพราะว่าตรงนี้เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดี และคนเหล่านี้ครับจะเป็นคนที่ทำและเปลี่ยนประเทศไปด้วยกัน ครับแคสเปอร์คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นได้สองอย่างนะครับ คนที่จะกำลังจะคิดว่าจะทำอะไรเนี่ยแคสเปอร์อยากให้อ่านเล่มนี้เพราะจะได้เป็นกำลังใจ ให้คุณได้ทำต่อไป แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว อีกมุมหนึ่งอย่างที่แคสเปอร์แชร์วันนี้ครับ เวลาคนที่มีความฝันและประสบความสำเร็จเนี่ยแคสเปอร์รู้สึกว่าเขามีกลยุทธ์ มี tactic แล้วก็มีความเชื่อมั่นที่ไม่เหมือนคนอื่น และหลาย ๆ เรื่องแคสเปอร์คิดว่ามันอยู่ในเล่มนี้ครับที่เราพยายามกลั่นกรองออกมา แล้วก็มาบอกเล่าให้ฟัง ซึ่งจริง ๆ แล้วตัวแคสเปอร์เองตอนเขียนเนี่ย ก็ได้กลับไปทบทวนแล้วก็แบบเออหลาย ๆ อย่างเราก็ลืมไปแล้วนะ การที่เขียนเองหนังสือเราเองได้อ่านเอง เราก็ได้กำลังแรงบันดาลใจและได้หลาย ๆ สิ่งที่เราเรียนรู้ครับจากที่เราคันแล้วก็กลั่นกรองมันออกมา ก็ฝากถึงผู้อ่านแคสเปอร์คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนการสร้าง community นะครับ หลายๆคนที่เลือกอ่านหนังสือเล่มนี้แคสเปอร์คิดว่าน่าจะเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาครัฐภาคเอกชนคนทำ startup น้องๆนักศึกษาเองแคสเปอร์คิดว่าคุณมีความฝันอะไรสักอย่างนะครับแคสเปอร์อยากสร้าง community ครับให้กับคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อทักมาได้ช่องทางส่วนตัวช่องทางสมาคมอะไรต่างๆ ที่แคสเปอร์คิดว่าเราอยากช่วยสร้างกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับแล้วก็ขับเคลื่อนเป็นกำลังใจให้กัน support กันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณมี Startup Mindset พวกเราเป็นเพื่อนกันครับ